ให้ทำอะไรอ่ะ
나영아, 나야.
เฮ้ย นายัง
응?
นี่ฉันเองนะ
무 슨 소리야?
หึ
나 성한데?
ฉันเองไง ซังเอไง นั่นนั่นโซยังเหรอ
아, 그래?
จริงเหรอเนี่ย
내 목소리가 소영 이랑 비 슷해?
นี่ฉันเสียงเหมือนโซยังงั้นเหรอ
<laughs> 전 화상이라 그런가?
ฮะ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเราคุยโทรศัพท์กันอยู่แหละ
아무 튼 너 내일 우리 집 올래?
แต่อย่างไรก็ตามนะ
엄마가 너 준 다고.
แต่อย่างไรก็ตามนะพรุ่งนี้เธอน่าจะมาที่บ้านฉันนะ แม่ฉันมีอะไรจะให้เธอด้วยแหละ
안녕하세요, 나영이 어 머 니.별 일 없으시죠?
สวัสดีคุณยาคุณฮาน เป็นไงบ้างเหรอคะ
성아 엄 마예 요.
นี่ฉันไง ยุนมี แม่ของซังเอน่ะ
자 주 인사 못 드려서 미 안해 요.
ฉันต้องขอโทษเลยนะที่ไม่ได้โทรมาเร็วกว่านี้
<laughs> 나영이가 원래 성 아를요 많 잘 돌봐 주는 게 아니 라서요.
คือว่านายยังอ่ะ ดูแลซังเอได้ดีมากเลยล่ะ เธอรู้หรือเปล่า
아,
ค่ะ
워낙 몸이 약 한 애라서
อ่า คือว่าลูกสาวของฉันอ่ะ
늘 고
เป็นคนที่อ่อนโยน เธอก็รู้
아유, 아유,
ฉันต้องขอบคุณเธอจริงๆเลยนะ
무슨 그런 말씀을 요.
โอ้ ไม่ต้องพูดอย่างนั้นหรอก
아, 언제 시간 되 면
คุณมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับว่าถ้าเรามาดินเนอร์ปาร์ตี้กับเด็กๆด้วยกัน
애들 데 리고 같 이 식사라도 한 번 하죠.
โอ้
네.
น่าพิเศษมากเลยนะ <laughs> ให้แก้ไขปริศนาไปด้วย แล้วก็อ่านบทสนทนาไปด้วย
나영아, 나 좀 봐 봐.
เฮ้ยนายยัง ดูที่ฉันสิ
늘 미안하고 고마워.
ฉันสวยตลอดเวลาเลยนะ
너도 공부하느라 힘들 텐데 네가 항상 내 옆에 있어줘 서
ฉันจะบอกว่ามันเป็นเรื่องยากจริงๆที่เรียนไปด้วยแล้วก็อยู่กับฉันตลอดเวลา แต่ว่านั่นมันก็นั่นมันก็ดีสำหรับฉันนะ
야,뭐 해?
เอาน่า
웃지만 말고 뭐라고 말 좀 해 봐.
อย่าหัวเราะหน่อยเลย พูดหน่อยสิ
나영아,
เฮ้นายยังเธออยู่ไหนน่ะ
너 어디 있는 거야?
เลิกเล่นแล้วก็ออกมาได้แล้วน่ะ ไฟ ไหม้ ซังเอโดนไฟไหม้ใช่ไหม แม่ นายยัง แม่ก็คือคนบ้าคนนั้นปะ ใครก็ได้ช่วยฉันที ได้โปรด ช่วยฉันที อ๋อ เอาจริงๆหลงทางแล้วเนี่ย เริ่มหลงทางแล้วอะ
이거 놔주세요. 저는 내 딸이 있단 말이 에요.
อย่ามายุ่งกับฉัน เอ้ย ปล่อยฉันเข้าไป ลูกของฉันอยู่ในนั้น ซังเอ ซังเอ
비켜줘요. 들어가게 해주세요.
ออกไปซะ ปล่อยฉันเข้าไป
아, 이거 놔요. 성아야, 성아야.
ปล่อยฉันเข้าไป ซังเอ พระเจ้า ซังเอ ซังเออา ไม่ใช่ทางตันใช่ปะ ทางตันเฉยเลยอะบ้าเราหาของไม่เจอ
여보세요?
สวัสดี
아무도 없어 요?
มีใครอยู่ไหม น่าจะกลายเป็นวิญญาณแล้วซังเอ
엄마?
แม่
엄마!
แม่อยู่ไหนคะ
엄마 어딨어?
แม่ไปไหนอะ
아무것도,아무것도 안 보여.
ทำไมผมทำไมหนูไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยอะ
엄마!
แม่
엄마!
แม่คะ แม่ หาของไม่เจออะ ดูที่ฉันสิ นายยังฮาน
바로 봐.
เธอไม่เห็นฉันเหรอ
내가 안 보여? 내가 죽을 때 어디 있었어?
เธออยู่ไหนกันแน่ตอนที่ฉันตายเนี่ย
슬픈 척,
อย่าทำเป็นเศร้าไปเลย
착한 척 하지 마.
อย่าเสแสร้งเป็นคนดีสักหน่อยเลย เอ้า
이제 날 느끼게 해줄 거야.
เธออะรู้สึกถึงความ เจ็บของฉันหรือเปล่ากัน กันหรือเปล่านะ อ่า เออ เอาเลย อันนี้ได้ยัง โอ้ยกว่าจะเจอ
밥 먹으래. 언니,
เฮ้ย
밥 먹으 라니 까.
นี่นายยัง อาหารเย็นพร้อมแล้วนะ
밥 안 먹을 거야?
เธอไม่อยากกินเหรอมื้อ
이 문 좀 열어 봐.잘 나오지도 않고 뭐 하는 거야?
มื้อเย็นอะ เปิดประตูหน่อย ทำไมเธอไม่มาที่ห้องฉันล่ะ
무슨 일 있어?
อะไรเหรอ
아, 왜 나한테 화를 내 고 난리야?
อ่า ทำไมเธอต้องโกรธฉันด้วยล่ะ โกรธใครเริ่มงงแล้ว อันนี้คือวิญญาณหรือยังไง ยังไง งง อีกอันหนึ่งปะ อันนี้ปะ เออ อันนี้ได้ โอเค อันนี้ชิ้นสุดท้ายแล้วปะ หรือเหลือชิ้นไฟปะ อ่า ชิ้นสุดท้ายจริงด้วย เดี๋ยว ติดมือมาเลย <laughs> นึกว่าอะไรอยู่ด้านหลังหัวแล้วก็จะฟาดหัวเอา อ่า เป็นไฟดิสโก้ให้ผีได้เต้นกัน ปลดปล่อยดวงวิญญาณอย่างเงี้ยเหรอ อันนี้น่าจะฉากสุดท้ายแล้ว เราอยากจะไปเก็บในเรื่องผีเหมือนกันนะ ว่าแต่เธอชื่ออะไรนะ ซัง โซยัง โซยัง คืออยากจะช่วยเธอเหมือนกันถ้าเธอไม่แค้นเพื่อนตัวเองอะ อ๋อ อัน เอ๊ะ อันนั้น ซังเอเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ นายังเหรอ ไป เธอมากับเราดิ เธอมากับเรา ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อเท่าเอาเท่าไหร่แต่ว่าเราจะพาเธอไปเอง ถึงแม้ว่าเราจะไม่แข็งแรงแต่เราก็จะพาเธอไปให้ได้ เอา <laughs> อะไรวะ อ่า นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว แล้วทำไมขึ้นฉากเนี้ย ตอนแรกนึกว่าเราทำอะไรผิดพลาดจงไม่จนไม่สามารถช่วยเธอได้ ได้ ไอวี่ อิจฉา ฮะ ทำไมได้ฉากจบอิจฉา ใครอิจฉาใครก่อน แล้วเพื่อนแว่นเราอยู่ไหนอะ
네가 날 구한 거 구나.
ขอบคุณนะที่ช่วยฉันอะ อ๋อฮะ แล้วเสาแว่นเป็นผีเหรอ
다 끝 난 것 같아.
ฉันคิดว่ามันจบแล้วล่ะ
그렇지?
ใช่ไหมล่ะ
아, 지연 이.
เอ๊ะ แล้วจียอนล่ะ
지 연이를 잊고 있었어.
เราลืมเธอไว้ข้างในเลยอะ
지연이를 찾아야 해.
ฉันต้องไปหาเธอแล้วล่ะ ฮะ
아무튼 고마웠 어.
ขอบคุณนะสำหรับทุกสิ่ง โห ก็คือเห็นเส้นเลือดด้วยอะ แล้วก็คือไม่ได้ให้ให้ไอ้นั่นอะ ให้ แคนดี้อะ เออไม่ได้ให้ของขวัญด้วย เอาไงอะ ก็คือไม่ได้เลือกใครเลยสักคนใช่ไหมเพราะไปไม่สุดหรือยังไง อ๋อ แล้วก็คือไปด้วย โอเค อ๋อฮะ อ่า ได้ฉากจบนี้แล้วใช่ปะ โอเค ได้เดี๋ยวเราอยากไปเล่น เก็บเนื้อเรื่องผีเหมือนกันนะฮะ ขอบคุณรับชมที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย